สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับในวันจันทร์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ หลังจากวันอาทิตย์ผ่านไปอย่าลืมที่จะใช้เวลากับพระวจนะของพระเจ้า และเข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นการส่วนตัวนะครับในเช้าวันจันทร์แบบนี้ พระพรจากมานาประจำวันนะครับเป็นการแบ่งปันพระพรที่ได้รับจากการเฝ้าเดี่ยว การได้ใช้เวลาส่วนตัวกับพระคำของพระเจ้านะครับ คู่มือที่เราใช้คือมานาประจำวันที่มีทั้งบทความที่ดี มีทั้งควรอ่านพระคัมภีร์เสียงไพเราะให้ฟังนะครับ และแถมยังมีบทเพลงหนุนใจตอนจบด้วย ถ้าพี่น้องยังไม่เคยติดตามมานาประจำวันลองดูได้นะครับ ไม่ว่าใน Facebook ใน YouTube ในแอป หรือว่าเป็นรูปเล่มนะครับ ก็มี นี้มานาประจำวันเลือกตอนหนึ่งนะครับ จากเอเฟซัสบทที่ หก ข้อที่ สิบ ถึงข้อ ยี่สิบ นะครับ บทความก็น่าสนใจด้วย มีคนเคยสู้กับสิงโตหรือเสือด้วยมือเปล่านะครับ แล้วก็ชนะด้วย ครับ วันนี้หวังว่าเราไม่ต้องไปสู้กับอะไรนะครับ อาจจะสู้กับการ ทำงาน ถ้าเราต้องทำงานนะครับ หรือถ้าเป็นวันหยุดต่อเนื่อง ก็ขอให้เราได้ต่อสู้กับความบาปเนื้อหนัง หรือสิ่งต่างๆที่เป็นถ่วงรั้งเราอยู่นะครับ ให้เราได้ติดตามพระเจ้าอย่างมั่นคงในเช้าวันจันทร์วันนี้ เอเฟซัสบทที่ หก ข้อ สิบ ถึงข้อ ยี่สิบ นะครับ สุดท้ายนี้ขอท่านจงมีกำลังขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในฤทธิเดชอันมหันต์ของพระองค์ จงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า เพื่อจะต่อต้านยุทธอุบายของพญามารได้ เพราะว่าเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือด แต่ต่อสู้กับเทพผู้ครองศักดิเทพ เทพผู้ครองพิภพในโมหะความมืดแห่งโลกนี้ ต่อสู้กับเหล่าวิญญาณที่ชั่วในสถานฟ้าอากาศ เหตุฉะนั้นจงรับยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าไว้ เพื่อท่านจะได้ต่อต้านในวันอันชั่วร้ายนั้น และเมื่อเสร็จแล้วจะอยู่อย่างมั่นคงได้ เหตุฉะนั้นท่านจงมั่นคงเอาความจริงคาดเอว เอาความชอบธรรมเป็นทับทรวงป้องเครื่องป้องกันอก และเอาข่าวประเสริฐแห่งสันติสุข ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความพรั่งพร้อมมาสวมเป็นรองเท้า และพร้อมกับสิ่งทั้งหมดนี้จงเอาความเชื่อเป็นโล่ โดยโล่นั้นท่านจะได้ดับลูกศรเพลิงของพญามารเสีย จงเอาความรอดเป็นหมวกเหล็กป้องกันศีรษะ และจงถือพระแสงของพระวิญญาณ คือพระวจนะของพระเจ้า จงอธิษฐานวิงวอนทุกอย่าง จงขอโดยพระวิญญาณทุกเวลา ทั้งนี้จงระวังตัวด้วยความเพียรทุกอย่าง จงอธิษฐานเพื่อธรรมิกชนทุกคน และอธิษฐานเพื่อข้าพเจ้าด้วย เพื่อจะทรงประทานให้ข้าพเจ้ามีคำพูดและเกิดใจกล้า ประกาศและสำแดงข้อลับลึกแห่งข่าวประเสริฐได้ เพราะข่าวประเสริฐนี้เองทำให้ข้าพเจ้าเป็นทูตผู้ต้องติดโซ่อยู่ เพื่อข้าพเจ้าจะเล่าข่าวประเสริฐด้วยใจกล้าตามที่ข้าพเจ้าควรจะกล่าว พระเจ้านะครับ พี่น้องลองใช้เวลาอ่านทวนนะครับ ฟังย้อนก็ได้นะครับ ไม่ว่าฟังจากมานาหรือฟังที่ผมอ่านไป และใช้เวลาคิดไปกับมันนะครับ อธิษฐานไปด้วย มีสิ่งใดบ้างที่เป็นบทเรียนหรือเป็นข้อที่แตะใจเรานะครับ เราใช้คำถามประจำของเรา คำถามเริ่มด้วยข้อที่แตะใจเรานะครับ เหมือนอย่างที่ผมบอกไป มีข้อไหนไหมที่เราประทับใจ เราจะได้จำได้นะครับหลายครั้งเนี่ย ตัวผมเองด้วยนะครับ วันแต่ละวันผ่านไปเรามีธุระยุ่งมากนะครับจนเราลืมไปด้วยซ้ำไปว่าเราอ่านพระคัมภีร์อะไร การจดบันทึกการได้แบ่งปันนะครับช่วยให้เราจดจำได้การคิดถึงข้อประทับใจการขีดเส้นไว้ไฮไลท์ไว้หรือเขียนไว้นะครับก็ช่วยเราเหมือนกัน นอกจากนั้นนะครับการอ่านพระคัมภีร์แล้วเราไม่มีข้อสงสัยเลยนี่ก็น่าแปลกนะครับถ้ามีข้อสงสัยที่เราอยากเข้าใจเพิ่มเติมนะครับเราก็เขียนไว้ พระเจ้าจะตอบในเวลาของพระองค์แน่นอนนะครับ ผมขอบคุณพระเจ้า สำหรับข้อเล็กๆข้อนี้นะครับเป็นสิ่งที่เพิ่งสังเกตในวันนี้เหมือนกันเมื่อเสร็จแล้วจะอยู่อย่างมั่นคงได้ เรารับยุทธภัณฑ์มา ไม่ได้สู้ตลอดไปนะครับ แต่จะมีวันที่เสร็จสิ้นนะครับ เราจะยืนหยัดอย่างมั่นคงดังนั้นตอนนี้ให้ยืนอย่างมั่นคงก่อนเลย การต่อต้านความชั่วร้ายและการต่อสู้กับความบาปมีวันสิ้นสุดนะครับวันหนึ่งเราจะไม่ต้องสู้กับมันอีกต่อไปวันหนึ่งศัตรูตัวสุดท้ายคือความบาปและความตายจะถูกพิชิตไปนะครับ แต่ระหว่างนี้ระหว่างที่เรายังต้องต่อสู้กับตัวเองต่อสู้กับความบาปในโลกต่อสู้กับหลายสิ่งหลายอย่างที่มา ขัดขวางการเดินสู่ความชอบธรรมสู่ความบริสุทธิ์ในพระเจ้า เราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมใช่ไหมครับเหมือนที่พระคัมภีร์วันนี้หนุนใจเราด้วยยุทธภัณฑ์ทั้งชุดนะครับ ยืนอย่างมั่นคงก่อน ไม่ใช่ยืนโซเซไปมานะครับยืนอย่างมั่นคง ภายใต้การทรงนำของพระเจ้าหรือโดยอยู่ภายใต้ปีกของพระองค์เหมือนกับที่พระองค์บอกใช่ไหมครับในพระคำของพระเจ้าในวันนี้ให้มีกำลังขึ้น ในองค์พระผู้เป็นเจ้าและในฤทธิเดชของพระองค์เรายืนมั่นคง คาดเอวด้วยความจริงป้องกันอกด้วยความชอบธรรมนะครับใส่รองเท้าแห่งข่าวประเสริฐเอาความเชื่อเป็นโล่ เอาความรอดเป็นหมวกเหล็กและก็ถือดาบแห่งพระวจนะนะครับ ให้เราได้คิดถึงสิ่งเหล่านี้มีด้านไหนไหมที่ มัน อ่อนไปนะครับหรือเป็นสิ่งที่เป็นจุดอ่อน อย่าให้เรามีจุดอ่อนทั้งตัวใช่ไหมครับให้เรามีชุดยุทธภัณฑ์ที่ ครบถ้วนนะครับและพร้อมสำหรับสมรภูมินี้ เพราะว่าเรารู้ว่าพระเยซูชนะแล้วแต่ มารซาตานและ วิญญาณชั่วทั้งหลายนะครับหรือแม้แต่ความบาปหรือเนื้อหนังหรือโลกนี้และวิญญาณของโลกนี้ ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับ จนกว่าพระเยซูมาแล้วก็ประกาศชัยชนะสุดท้ายนะครับ พี่น้องประทับใจข้อไหนหรืออยากเข้าใจสิ่งใดเพิ่มเติมลองมาแบ่งปันกันดูได้นะครับ คำถามข้อที่สองคือจากพระคัมภีร์วันนี้เราเห็นพระลักษณะของพระเจ้ายังไงบ้าง พระคัมภีร์เป็นแหล่งเดียวนะครับที่เรายืนยันได้ว่านี่เป็นความจริง ของพระเจ้า เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเรามีแหล่งที่มั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าพึ่งพาแหล่งอื่นๆที่มันมั่นใจได้น้อยกว่านั้นนะครับไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องอธิษฐาน ไม่ต้องแสวงหาการทรงนำของพระวิญญาณเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่มายืนยันด้วยพระคัมภีร์เสมอนะครับ พระลักษณะของพระเจ้าที่เห็นในวันนี้เริ่มต้นจากข้อสิบใช่ไหมครับ พระเจ้าทรงเป็นป้อมปราการเข้มแข็ง มีกำลังอยู่ในพระองค์เราอยู่ในพระองค์เราถึงได้มีกำลังมั่นคงนะครับ นอกจากนั้นพระเจ้ามี ฤทธิเดชฤทธิอำนาจ ที่จะทำทุกสิ่งได้ไม่มีสิ่งใดสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้านะครับ เราจึงมีอำนาจ มีความสามารถที่จะเอาชนะความชั่วร้ายได้ อย่าฟังคำโกหกของมารนะครับที่เราต้องเป็นทาสมันตลอดไปหรือทาสความบาปหรือทาสความชั่วร้าย เรามีชีวิตที่ชอบธรรมและบริสุทธิ์ได้โดยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่ทรงสถิตอยู่ด้วยกับเรา พระเจ้ายังประทานนะครับ ยุทธภัณฑ์ทั้งชุดไว้เพื่อเราแล้ว เราไม่ได้อยู่อย่างเปล่าๆนะครับหรืออยู่เหมือนคนที่อยู่ ในสมรภูมิแล้วไม่มีสิ่งใดที่เอาไว้ป้องกันตัวเองเลยเรามีเครื่องป้องกันใช่ไหมครับมียุทธภัณฑ์ที่พร้อมรบ ถ้าเราตั้งใจหรือถ้าเรา เตรียมพร้อมเหมือนอย่างที่พระเจ้าอยากให้เราเตรียมพร้อมนะครับ และอย่างสุดท้ายที่เห็นนะครับ พี่น้องลองคิดถึงข้อนี้นะครับ สำแดงข้อลับลึกแห่งข่าวประเสริฐได้ แต่ตอนหลังเปาโลเขียนใช่ไหมครับพระคัมภีร์บอกว่าขอให้ประกาศด้วยใจกล้าตามที่ควรจะกล่าว ดังนั้นเราเห็นนะครับว่าข่าวประเสริฐนะข่าวดีเรื่องของพระเยซูที่ทำให้เรามีชีวิตใหม่ได้ เป็นเรื่องง่ายมากนะครับ การเชื่อวางใจในพระเยซูว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เสด็จลงมาบังเกิด ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและทรงฟื้นเป็นขึ้นจากตาย และทุกคนที่เชื่อวางใจในพระเยซูจะไม่พินาศ นี่เป็นความจริงง่ายๆนะครับแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะรับได้ มันเป็นความล้ำลึกนะครับ ต้องมีบางอย่างที่เกิดขึ้นเป็นกระบวนการภายใน เราไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ต้องขอพระเจ้าทำงานในเราเราจึงสามารถที่จะตอบสนองต่อพระกิตติคุณต่อข่าวดีเรื่องของพระเยซูได้ไม่งั้นข่าวดีจะไม่เป็นข่าวดีอะไรเลย อย่าลืมอธิษฐานเผื่อนะครับไม่ว่าคนที่ เชื่อพระเจ้าแล้วหรือยังไม่เชื่อพระเจ้าก็ตามให้พระเจ้าทำงานทำกิจในเรานะครับ คำถามข้อที่สามคือจากพระคัมภีร์วันนี้เราเห็น ลักษณะของมนุษย์อย่างไรนะครับแน่นอนว่าพระคัมภีร์ไม่ได้พูดถึงพระเจ้าอย่างเดียว ไม่ได้เป็นแค่กฎเกณฑ์นะครับแต่พูดถึงชีวิตที่เราควรจะดำเนินด้วยมีสิ่งที่เราควรทำตามอย่างมีสิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยงใช่ไหมครับพระคัมภีร์วันนี้บอกชัดนะครับว่า เราเลือกได้แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ถ้าเราไม่อยู่ในพระเจ้า เราก็อยู่ในเงื้อมือของโลกนี้ ในเงื้อมือของมาร ดังนั้นหลายอย่างนะครับ ที่คริสเตียนเรารู้สึกว่าเรามองแล้ว ทำไมคนในโลกนี้เหมือนไม่มีสามัญสำนึก หรือเหมือนคิดไม่ได้เหมือนอย่างเรา นั่นเป็นความจริงครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้รับการช่วยเหลือ การทรงไถ่ การทรงเปลี่ยนแปลงความคิด ให้อยู่ในความชอบธรรม สมัยก่อนเราก็เคยเป็นอย่างนั้นนะครับ คิดว่าความบาปเป็นเรื่องปกติ คิดว่าความบาปเป็นเรื่องที่เราจำเป็นต้องทำ ความบาปเป็นเรื่องสนุกสนาน แน่นอนว่าความบาปสนุกสนานนะครับ ไม่ ไม่ ไม่งั้นไม่คงไม่มีใครอยากจะทำบาปใช่ไหมครับ แต่เมื่อเรามีชีวิตใหม่แล้ว เรามีธรรมชาติใหม่นะครับ ที่ขอพระเจ้าช่วยเปลี่ยนแปลงเราทุกวันทุกวันครับ ไม่งั้นแล้วถ้าเราไม่อยู่ในพระเจ้า เราก็อยู่ในอำนาจของโลกนี้นะครับ อยู่ภายใต้คำโกหกของพญามาร เราเห็นด้วยนะครับว่าพระเยซูทรงมีชัยชนะแล้ว ตั้งแต่พระเยซูอยู่บนไม้กางเขนนะครับ และตรัส บอกว่าสำเร็จแล้ว ตั้งแต่อุโมงค์ที่ถูกปิดไว้ เปิดออกนะครับ และในนั้นเป็นอุโมงค์ว่างเปล่า พระเยซูมีชัยชนะแล้ว เราไม่ต้องรอคอยชัยชนะที่จะมาถึงนะครับ เพราะว่าพระเยซูชนะแล้ว ตั้งแต่วันนั้น แต่นะครับ เรายังอยู่ในการสู้รบ เปรียบเทียบภาพง่ายๆนะครับ เหมือนสองประเทศที่กำลังรบกันอยู่ มีประเทศหนึ่งชนะแล้ว แต่ทหารของฝั่งตรงข้ามยังไม่ยกธงขาวยอมแพ้นะครับ พยายามจะตอดเล็กตอดน้อย พยายามจะทำลาย ข้าศึกมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จนตัวเองจะต้องตายหรือต้องแพ้ไปนะครับ เราจึงอยู่ในการสู้รบอยู่ เหมือนอย่างที่หนึ่งโครินธ์บอกไว้นะครับ เพราะว่าพระองค์จะต้องทรงปกครองอยู่ก่อน จนกว่าพระองค์จะได้ทรงปราบศัตรูทั้งสิ้นให้อยู่ใต้พระบาทของพระองค์ และศัตรูตัวสุดท้ายที่พระองค์จะทรงทำลายนั้นคือความตาย ครับ ตราบใดที่พระเยซูยังไม่เสด็จมานะครับ โลกนี้ยังมีความตายอยู่ แต่สำหรับคริสเตียนความตายไม่ใช่อุปสรรค เพราะว่าเรามีชัยชนะแม้แต่เหนือความตายนะครับ ไม่ได้แปลว่าเราไม่ต้องตาย แต่เรารู้แล้วว่าตายไปไหน และพระเจ้าที่ประทานชีวิตให้แก่เราได้ จะประทานชีวิตใหม่ชีวิตนิรันดร์ให้กับเรานะครับ แล้ววันหนึ่งเราจะได้เป็นขึ้นจากตายร่วมครอบครองกับพระองค์ครับ และอีกอย่างที่เห็นนะครับในวันนี้คือ ไม่ว่ายุทธภัณฑ์จะดีขนาดไหนนะครับ ไม่ว่าเราสวมชุดเกราะหรือมีเครื่องป้องกันดีขนาดไหน ไม่มีใครสู้รบได้โดยลำพังนะครับ อย่าลืมนะครับ มันไม่ได้ต่อสู้ด้วยกำลังอย่างเดียว มันมีกลอุบาย มียุทธอุบายเห็นไหมครับ ในวันนี้ ต่อต้านยุทธอุบาย ถ้าเราอยู่คนเดียวลำพัง เรามีสิทธิ์ที่จะถูกหลอกลวงไปนะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราและทำเหมือนกับที่พระคัมภีร์วันนี้หนุนใจคือเราต้องอธิษฐานเพื่อกันและกัน อย่าให้ใครโดดเดี่ยวลำพัง ขอให้เราได้ปกป้องกันและกัน และทำหน้าที่ของเราในการเอาชนะคำโกหกของมารที่อยู่ในโลกนี้ ด้วยความจริงของพระเจ้านะครับ เปาโลที่เป็นตัวอย่างที่ดี แม้ว่าตัวเองเป็นทูตที่พระเจ้าใช้ไป แม้แต่ติดคุกเปาโลก็ยังประกาศนะครับ และรู้ว่านี่เป็นที่ที่พระเจ้าใช้ให้เขาไปประกาศ วันนี้เรามีหน้าที่นำข่าวดีหรือความจริงของพระเจ้าไปถึงที่ไหนบ้างครับ ขอให้เราสำเร็จตามคำพูดและคำอธิษฐานนี้เหมือนกัน ให้มีคำพูดและเกิดใจกล้า ประกาศแล้วก็สำแดงความจริงของพระเจ้าอย่างชัดเจนครับ ขอให้เราได้มีชุดพร้อม มีหน้าที่พร้อม มีภารกิจที่ได้รับมอบหมาย แล้วไปทำร่วมกันนะครับ ไม่ว่าพระเจ้าจะใช้เราไปที่ไหนก็ตาม คำถามสุดท้ายนะครับ คือพี่น้องครับ ถ้าอ่านเท่านั้น ถ้าฟังเท่านั้น จะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ คิดสักหนึ่งอย่างได้ไหมครับ ที่สามารถนำมาใช้กับชีวิตของเราได้ในวันนี้ มีอะไรบ้างที่พระเจ้าสอนให้เราเตรียมตัว มีตัวพันด้านไหนไหมที่เราต้องปรับปรุงแก้ไข ต้องเพิ่มเติมนะครับ หรือมีใครบ้างที่เราไม่ได้คิดถึงเขาไม่ได้อธิษฐานเผื่อเขานานแล้ว อธิษฐานเผื่อกันและกัน แม้แต่อัครทูต แม้แต่ผู้เขียนพระคัมภีร์ก็ยังต้องการคำอธิษฐาน เราเองเช่นเดียวกันนะครับ ต้องอธิษฐานเพื่อกันและกัน ท้ายนี้เราใช้เวลาอธิษฐานเพื่อกันและกันเลยนะครับ บิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยกับเรา ขอบคุณพระเจ้าที่บนไม้กางเขนพระองค์ทรงมีชัยชนะแล้ว และเรารอคอยพระเจ้าการประกาศชัยชนะอย่างสมบูรณ์ของพระองค์ ในระหว่างนี้พระเจ้าในขณะที่เรากำลังอยู่ในการสู้รบ ขอให้เราได้มีความมั่นคงอยู่ในพระเจ้า ให้ยุทธภัณฑ์ทั้งชุดนั้นเพียบพร้อมและครบสมบูรณ์อยู่ในเรา เพื่อที่เราจะต่อต้านยุทธอุบาย การทำร้ายของมารซาตาน ให้เรายืนหยัดมั่นคงได้ รอพระเยซูคริสต์แม่ทัพของเรา จอมทัพของเรา กษัตริย์ของเราที่จะเสด็จมา แล้วก็พิชิตความตาย พิชิตความบาป เพื่อที่เราจะได้ครอบครองกับพระองค์ตลอดไปเป็นนิจ ขอพระเจ้าเป็นกำลังแก่เราในวันนี้ ให้เรายืนหยัดอยู่ในพระวจนะของพระองค์ ให้เรามีความเชื่อ มีความรอดพระเจ้าเป็นเครื่องป้องกัน บิดาเจ้าขอพระองค์ทรงอยู่ด้วยกับเราและทรงนำเรา อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ร่วมติดตามนะครับ ขอพระเจ้าเป็นกำลังในวันนี้นะ เป็นชุดนะครับ เป็นยุทธภัณฑ์ที่จะทำให้พี่น้องพร้อมเสมอในทุกวันนะครับ รอคอยพระเยซูกลับมาด้วยกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ